อ้าวอาจารย์น้อยเสิร์ฟ เอาแล้วเจอนักวอลเล่ ดู เจอแล้ว อยู่ครับโอ้โหยังอยู่ยังอยู่ โอ้โหไม่วิ่ง เรียบร้อยครับผม สวย เอาแล้วเอาสิครับโอ้โห น้องนิ้งน้องนิ้งทำไมน้องนิ้งหลบครับฟันจะออกโอ้โหลูกออก
เอาแล้วตัวจี๊ดเอามาแล้วตัวจี๊ด จัดไป เออนี่ เอ้ยออกครับออก ไอ้ เดี๋ยวพ่อมันยึดครับ นี่ หยอดด้วย จานเอ็กโชว์หน่อยจานเอ็ก เอาแล้วเอาแล้วบอลสองบอลสองตั้งอยู่กระโดดตบไป แล้วโดนอีก
ทำไมมึงไม่ under กูจะเซ็ตกูกำลังคิดอยู่ว่ากูจะเซ็ตหรือกูจะ
อันนี้ under มือบนนะครับ คือ under มือบน
รถไปอยู่ไหนมา นี่กูลงทุนปิดแอร์ไปไม่ใช่ไปเลยหรือลงไม่ลง เฮ้ยดีๆหน่อยเฮ้ย ดูหน่อยเว้ย
เอาแล้วมือเสิร์ฟเราครับวันนี้แน่นอนถ้ามี3คะแนนเป็นอย่างต่ำครับกดดันไว้ก่อนครับ นี่เป็นไงล่ะแต้มแรกมาแล้ว